ค่ะผมคุณยายยาวมากคุณยายไม่เคยตัดสั้นเลยนะคะแล้วก็พอดีลูกสาวพาคุณยายมาบอกว่าตัดสั้นๆเลยช่างจัดเลยงั้นก็ค่ะเดี๋ยวจะตัดทรงแบบทรงสั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทรงสั้นทรงสวิกกี้สมัยนิยมนะคะเดี๋ยวช่างจะตัดให้นะคะ ทีนี้คุณยายก็บอกว่าไม่เคยตัดขอเก็บผมส่วนเนี้ยใส่ถุงแล้วกลับไปทิ้งที่บ้านได้ไหม นะคะช่างก็ จัดไปเลยนะคะเราก็ตัดส่วนนี้ นะคะ ทรงสวิกกี้ นะคะสมัยนิยมนี่ค่ะของคุณยายนะคะเดี๋ยวใส่ถุงให้
อืม
ใส่ถุงให้คุณยายนะคะนี่นะคะคุณยายนะคะ
ค่ะ
ง่ายนะคะ เทคนิควิธีการตัด นะคะทรงสวิกกี้นะคะนี่นะคะแค่เมื่อกี้ที่เราตัดไปอยู่ที่การเรายกองศานะคะท้ายทอยก็จะดูเทียๆไล่ๆมานะคะเพื่อนๆนะคะ อ๋อนะคะ ข้างๆจะแบ่งลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ข้างใบหูนะคะ จะแบ่ง แล้วก็ข้างใบหูนะคะเพื่อนๆ แบ่งลงมาเลยนะคะ ลักษณะนี้เราน่าจะตัดแบบ คือตัดแบบคว้านหูนะคะแบ่งออกมา นี่ค่ะ แบ่งคือพี่จะตัดช้าๆให้เพื่อนๆแล้วก็ช่างที่จบใหม่ได้ชมกันนะคะ นี่ก็ตัดอีกหนึ่งตัดอีกทรงหนึ่งตัดช้าๆให้ชมกัน คือ เราจะตัดข้างหน้าหรือข้างหลังก่อนก็ได้นะคะโอเคใบมีดนะคะต้องให้คมนะนี่บอกแล้วนะคะ ต้องให้คมกล้องอาจจะมืดนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มืดไหมคะ
มืดนิดนึง
มืดนิดนึงใช่ไหม นะคะเดี๋ยวก่อน โอเค โอเคเห็นชัดไหมคะ
เห็นค่ะ
นี้เลยตอนแรกนะคะ ลูกสาวของคุณแม่บอกว่าเอาแบบทรง skinhead เลยนะคะแต่ว่าโอเค ช่างก็เห็นว่าเดี๋ยวคุณแม่จะตกใจเพราะว่าคุณแม่ไม่เคยตัดสั้นนะคะ ก็เลยจัดทรงนี้เลยทรงสวิกกี้นะคะสมัยอินเทนเลยนะ อันนี้ยังไม่จบงานนะคะเราแค่ เอาแค่กรอบนะคะทำให้เป็น guideline ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาลดตรงด้านบนนี้อีกนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยพอผมคุณแม่ยาวลูกสาวก็ไปตัดให้คุณแม่เองได้นะคะ ไม่ได้มาที่ร้านตัดเองได้
ตัดไม่เป็นค่ะ
ตัดไม่เป็นค่ะ อยู่ที่เรายกองศาอีกเหมือนกันนะคะอันนี้คือเราตัดโอเคมันก็มี เราต้องการที่จะตัดแบบคว้านหูเลยนะคะ ซึ่งที่นี้ผมตรงที่ออกมาตรงเนี้ยเราต้องตัดออกด้วยนะคะเราต้องการให้คว้านหูไปเลยเพราะว่าการที่เวลาเราตัดผมสั้นนี้นะคะผมจะยาวไว เราไม่ต้องเก็บไว้นะคะ คว้านหูเราก็ อย่างนี้นะคะลักษณะการเอียงกรรไกรนะคะ นี่ค่ะ มาอีกนะคะดูซิว่ามีส่วนไหนจะออกมานะคะ ตัดไปเลย อันนี้ก็คือเป็นกรอบนะคะวางกรอบวางกรอบนะ ด้านหน้าค่ะ ตัดไว้ก่อนนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาไล่นะคะ นะคะอันนี้เริ่มจะเห็นจอนแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านขวามือของลูกค้าก็เป็นแบ่งแนวเดียวกันเลยค่ะขอโทษนะคะขอบคุณมากค่ะช่างกล้อง ลูกสาวเป็นกล้องเป็นมือกล้องให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็แบ่งเหมือนเดิมนะคะ แตกลงมาเห็นชัดไหมคะ
ค่ะ
ชัดเนาะ เราต้องแบ่งผมให้เป็นระเบียบนะคะ อย่างน้องใหม่นะคะอย่ารีบนะคะน้องใหม่นะคะ แบ่งผมให้เป็นแนวเวลาเราตัด มันจะได้ง่ายนะคะง่ายต่อการที่เราจะทำงาน ข้างใบหูนะคะ ตามองศานะคะ ตัดไปเลย นะคะเราก็จะเอาเส้นหลักตรงนี้ที่เราตัดไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ เชื่อมเลยค่ะ นะคะเราก็จะเชื่อม ฐานเดิมที่เราได้ตัดไป ตรงนี้นะคะถึงท้ายทอยนะคะ เราก็เอาออกเหมือนกันค่ะ ดึงมานะคะดึงมาดึงมา ออก เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะที่ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะตัดผมให้ กับครอบครัวในบ้านได้เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่เราอยู่ต่างประเทศเนี่ยค่าตัดผมมันจะแพงเนาะ ก็ดูแล้วก็ตัดตามนี้ได้เลยนะคะ ใบมีดก็หาซื้อได้ ตาม ร้านทั่วไปน่าจะมีนะคะหรือถ้าไม่มีนะคะ สั่งซื้อได้นะคะนันทิ จะส่งไปนะคะ เป็นด้ามลักษณะแบบนี้ตัวนี้มันก็จะมีเนี่ยค่ะจะมีไส้ข้างในมันนะคะ อันนี้ก็เขาจะขายเป็นกล่องแต่ด้ามนี้เราซื้อแล้วใช้ได้ตลอดเลยค่ะ ตัดผมสั้นผมยาวนะคะสไลด์ผมยาวก็ได้นะคะใบมีดนี้นะคะ คือด้ามมันสำหรับ ที่เวลาเราตัดผมมันจะใช้ง่ายดีนะคะจับง่ายดี นะคะข้างหูก็เหมือนกันนะคะมีอีกแล้วนะคะนี่ข้างหูของคุณแม่นะคะ ตัดไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ตรง นี้มีไหมถ้ามีก็ตัดนะคะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ตัดไป ก็ส่วนข้างบนนี้ก็คือเราก็ใช้ วิธีการจับจุดส้มนั่นเองนะคะถ้า ช่างใหม่ ที่เรียนจบใหม่นะคะแล้วที่เปิดร้านใหม่ๆกันนะคะ ก็จะเข้าใจว่าจับจุดส้มมันยังไงเนาะ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเรียนนะคะก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ รับรอง ตัดลักษณะแบบนี้นอกจากตัดผมผู้หญิงแล้วเนี่ย ก็ยังตัดผมผู้ชายได้ด้วยเหมือนกันนะคะผมผู้ชายก็คือทรงซอยนั่นเองนะคะ ตัดผม วัยรุ่นก็ลักษณะแบบนี้เลยนะคะวัยรุ่นก็ตัดได้วัยทำงานก็ตัดได้นะคะ วัยของคุณแม่ก็ตัดได้ ออกไป ออกไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวช่างจะมาไล่ในส่วนตรงนี้ให้ดู ขอโทษนะคะตามมาข้างหน้าเลย ค่ะ ส่วนด้านหน้านี้ก็เหมือนกันนะคะด้านหน้าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเชื่อมตรงนี้นะคะ เราจะตัดฐานตรงนี้นะคะ ของคุณแม่นี้เราจะเอาสั้นนิดนึง เห็นไหมคะนี่จากที่เราตัดตรงนี้ไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมกับตรงนี้เลยนะคะหวีลงมานะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคะดูจบแล้วรับรองตัดได้เลยนะคะต้องการใบมีดนะคะทักมาเลยนะคะ ทักมาเลย ให้ที่อยู่มา
อืม
โอ้โห คุณแม่ สุดยอดล่ะ ช่างต้องเอาเก้าอี้มา นี่ในส่วนของท้ายทอยนะคะ ในส่วนท้ายทอยตัวน้องอุ่นจังเลย
อืม
ใช่ใช่หนูตั้งแนวแบบนี้ใช่ค่ะแนวแบบนี้ก็ เนี่ยดู คุณแม่คุยอะไรคะคุณแม่ท้ายทอยเราก็จะแบ่งกลางเหมือนกันนะคะแบ่งกลางลงมาอ่ะอันนี้พี่จะติดกิ๊บให้ดูนะคะติดกิ๊บก่อนเลยสำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่ ยังไม่เคยที่จะตัดนะคะแล้วก็จะฝึกตัดนะคะแต่ถ้าที่ร้านแล้วปกตินะคะพี่จะไม่ติดกิ๊บพี่จะตัดไปเลยนะคะแต่นี่พี่จะติดกิ๊บอ่ะโอเค ถ้าตรงด้านหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นกรรไกรก็ได้นะคะ ใช้เป็นกรรไกรตัดนะคะใช้หวี นะคะช่างกล้องก็นะคะนี่ เห็นไหมช่างกล้องเห็นไหมคะ
ค่ะ
ง่ายเลยนะคะนี่นะคะเราจะตัดให้คุณแม่แบบท้ายทอยให้ดูทุยนะคะ
แบบสั้นๆเลยนะคะ
เอาสั้นๆเลยใช่ไหมโอเคได้ค่ะ เดี๋ยวช่างจัดให้นะคะ สั้นเลย เลยนะคะ ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะคะ ใช้ปลายกรรไกร ตัดขึ้นไปเลย เราจะใช้หวีตักก่อนนะคะ เอาหวีตักผมก่อนแล้วก็กรรไกรตามมา องศาของเราต้องแม่นนะคะ องศาแม่นท้ายทอยก็จะทุยค่ะ แบ่งลงมา เท่ากันเหมือนกันนะคะ วางองศาให้แม่นนะคะ
ทุ่มเขาปิดกันหมดจะเหลือไว้
อันนี้คือเรายก 45 องศานะคะ 45 องศา ก็จะดูทุยนะคะ ตรงข้างๆเราก็จะเอียงมือลงนิดหน่อยนะคะ เวลาเราตัดซิกแซกนะคะเพื่อนๆคะ ซิกแซกนะ เราอย่าใช้กรรไกรตัดตรงนะคะ มันจะทำให้ดู soft ค่ะ นี่นะคะ นี่ ซิกแซกแบบฟันปลาค่ะ นะคะ ท้ายทอยคุณแม่ก็จะทุยนะคะ
ต้องมาตัดที่นี่แล้ว
ว่าอะไรนะ เพื่อนๆอย่าลืมกันนะคะ ถ้าอยากจะให้ท้ายทอยทุยเหมือนในคลิปนี้นะคะ เราต้องยกองศาให้สม่ำเสมอด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวดูนะ ถ้าไม่สั้นพอนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะตัดเพิ่มให้ใหม่นะคะ แต่อันนี้ตัดเป็นทรงให้เพื่อนใน YouTube ให้เขาได้เห็นวิธีการตัดทรงสวิกกี้ นะคะ เห็นความทุยนะคะ ทุย สวยงามนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะไล่ให้ใหม่นะคะ นี่ ลูกชอบให้สั้นๆ โอเค อันนี้เราจะมาไล่ผมส่วนบนนะคะ นี่ค่ะ เทคนิคในการ ตัด ลดตรงนี้นะคะ ออกไปเลย เราจะใช้ใบมีดทั้งหัวเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ ช่างจะตัดทั้งกรรไกรแล้วก็ใบมีดให้ดูอะค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ส่วนตรงท้ายทอยเราก็จะเอียงตามท้ายทอยของลูกค้านะคะ เราก็จะเอาเส้นหลักที่เราตัดไว้นั่นแหละให้เชื่อมกันเป็นไกด์ไลน์มาเรื่อยๆนะคะ
Ngayo.
คุณแม่ว่ายังไงคะนี่ข้างๆเป็นอย่างนี้นะคะเอาที่ผมก็ได้ค่ะ
แล้วเหรอเนี่ย
นี่ <laughs> คุณแม่เป็นดาราให้ช่างหน่อยนะคะคุณแม่ฟังออกใช่ไหมคะ นี่เราก็นี่ไงที่ช่างตัดไปนี่นะคะมันจะมีไกด์ไลน์อยู่ตรงนี้กับตรงนี้เชื่อมกันนะคะเราก็จะเอาออก โอเค นี่นะคะหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะก็แค่ใช้ไดร์เป่าเป่าเองนะคะดูท้ายทอยคุณแม่ก็ทุยนะคะ ทุยตามนี้เลยนะคะ
กว่าจะหาเจอร้านนี้ร้านนี้ก็สุดยอดแล้ว
ข้างนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะนี่นะคะท้ายทอย ยังทุยเลยนะคะ โอเค สวยงามมากเลยเดี๋ยวจะตอนนี้จะขอเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ